เป็นวงดนตรีที่ถือได้ว่ามีอายุยืนยาวและอยู่ต่อเนื่องกันมาถึง ยี่สิบห้า ปี นึกไปก็มันเหมือนแป๊บเดียว แต่จริงๆมันก็นานพอสมควรเหมือนกัน ให้ทำให้เห็นว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง ที่ดีบ้าง ที่ไม่ดีบ้างนะครับ แล้วก็ กำหนดมานั่งกำหนดกันว่าเมื่อถึงถึง ยี่สิบห้า ปีแล้วแน่นอนในอีกไม่นานนี้ก็จะ สามสิบ ปี สาม สามสิบห้า ปี สี่สิบ ปี แล้วพวกเราจะเล่นกันนานแค่ไหน จะมีกำหนดหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับ ก็ยังคงอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีคอนเสิร์ตเล่นอยู่เกือบทุกวัน
วงนี้อยู่กันนานนะฮะผมเองเปลี่ยนอยู่มาหลายวงเหมือนกันสมัยตอนยังเป็นเด็กนักเรียนอะตอนตั้งแต่แรกๆพอมาเป็นเล่นอาชีพนี่ก็ยังไม่เคยมีวงไหนที่อยู่นานเท่าคาราบาวนะครับแล้วก็ได้อะไรจากวงนี้เยอะ เมื่อเดินทางมาถึงคอนเสิร์ตที่ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึก ที่ดีนะครับ ง่ายดี เราไม่ต้องไปอะไรมากกับเรื่อง sound มากนักซึ่งรูปแบบของคาราบาว โดยตรงจริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ คือเน้นเต้นรำ ชัดเจนหนักแน่น
ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ ก็คิดว่าเป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะครับสำหรับอายุของวงคาราบาว ครบเบญจเพสพอดี ก็รู้สึกแบบก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็ เราอยู่กันแบบครอบครัวเป็นที่อบอุ่นครับ
น้ำตาน้องอาบสองแก้มสายลมแยมพัดผ่านมา นาฬิกา บอกเวลา ดังเตือนว่าได้เวลานอน
วงคาราบาวนี่เป็นวง ตำนาน ตั้งมายาวนาน แล้วก็ไม่ได้เจอกันนาน นานๆเจอกันครั้ง ทุกอย่างนานหมด ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานเปล่า แต่ก็ ก็ดี มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่สิ่งอะไรที่งดงาม ให้ซึ่งกันและกัน พวกเราไม่ลืมกัน
เมา เหงาคอยเพื่อนเก่าวัน พี่ใหญ่ของเรานะครับ เกิดมาในชีวิตก็เพิ่งเห็นแกร้องเพลงครั้งนี้ครั้งแรก
ในฐานะที่ร่วมเดินทางกับแอดมาตั้งแต่แรกนะครับ ก็ เป็น วงดนตรีที่ยืนยาวมา ยี่สิบห้า ปี หายากนะครับ วงดนตรีที่สานต่อ เรื่องราวแนวทางที่ชัดเจนครับ
รู้สึกว่าดีใจครับ ดีใจที่ได้มีส่วนส่วนกับตรงตรงนี้ตรงที่ ครบ ยี่สิบห้า ปีครับ
ก็เป็นวงที่ อยู่กันได้นานครับ แล้วก็ผมก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนหนึ่งอยู่ตรงนี้ในเวลา ยี่สิบห้า ปี
ภูมิใจครับ ที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของวงดนตรีที่มีอายุยืนยาวถึง ยี่สิบห้า ปี
ดีใจที่ได้ ร่วมทำงานกับพวกพี่ๆคาราบาว แล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ หลายๆอย่าง ได้ประสบการณ์
ก็คงจะเล่นดนตรีไปอีกนานเท่านานเท่าที่ ความสามารถของเราจะมีนะครับ
ใครหนอ ใครกันยังทุกข์ยากอยู่กินลำบากในชนบทวันนี้ รู้ไหม คนเมืองมักคอยเอาเปรียบทั้งยามทั้งเหยียบปล้นชิงไม่เหลือชิ้น
คอนเสิร์ตบาวเบญจเพสครั้งนี้สนุกมากนะครับ สนุกกว่าครั้งก่อนๆ เพราะว่าเราเน้นที่ตัวคาราบาว นักดนตรีคาราบาวล้วนๆ ไม่เหมือนกับคราวก่อนๆนู้นที่จะมักจะมีออร์เคสตรามั่ง จะมีเอ็กซ์ตร้าตรงนู้นตรงนี้มาเพิ่มเยอะแยะไปหมด แล้วก็ เพลงที่ถูกจัดให้เล่นในครั้งนี้ ผมเป็นคนจัดเอง ตอนแรกก็คุยกันกับนินนินเขาก็จัดให้พยายามช่วย แต่ผมดูแล้วมันก็จะกลับไปเหมือนก่อนๆ คือว่าบางเพลงเราไม่ค่อยได้เล่น ผมก็เลยบอกชนินไปว่า ให้ลองดูคอนเซปต์ผมบ้างคอนเซปต์ผมเนี่ยผมเฝ้ามองคอนเสิร์ตมาตลอดแต่ว่าไม่ได้ออกความคิดอะไรเท่าไหร่แต่ครั้งนี้ผมขอเอาคอนเซปต์ของผมที่มีอยู่ในใจออกมาขาย คือเน้นความสนุกแล้วก็บรรยากาศเป็นกันเองแล้วก็การเล่าเรื่องที่ต่อเนื่องเป็น ตั้งแต่ยุคแรกจนมาถึง ความสุขแล้วล่ะแล้วก็เต้นกันแล้วก็จบด้วยความ happy แล้วก็มีเพลงที่ยิ่งใหญ่เพื่อในหลวงด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยทำให้ผมได้เรียนรู้อันนึงเลยว่า เรื่องฝีไม้ลายมือหรือคุณภาพของดนตรีเนี่ยกลับไม่ใช่น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับแรก ของการ เป็นศิลปินผมว่าศิลปินที่ดีเนี่ย ยิ่งนับวันนับปีเนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องสะสมและมากขึ้นเรื่อยๆเลยก็คือเรื่องของ พลังในการแสดง และวิญญาณที่จะถ่ายทอดออกมาในบทเพลงรวมไปถึงแนวความคิดที่ฝังอยู่ข้างในตัวตนของศิลปินแต่ละคนที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนฟังหรือเยาวชนต่อๆไป
ครั้งนี้เป็น special มีแขกรับเชิญก็คือคุณ คุณป้อมอัศนีนะครับโชติกุล
ได้ร่วมงานกับคาราบาวโดยเฉพาะคุณแอดนะครับเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ เด็กๆ
ข้าวปลาไม่กินไม่เดือดร้อนเหตุใดเธอจึงเอาแต่นอนไอ้ปุ๋ยมารอเฝ้าเฮาหอนเจ็บใจบางอ่อนเอาแต่นอน
คาราบาวเบญจเพสเบญจเพสก็เป็น ยี่สิบห้า ปีนะครับ ก็ถึงเวลาหนึ่งก็ แสดงความยินดีด้วยนะครับที่เดินทางมาถึงตรงนี้ ยี่สิบห้า ปีเลย ก็เจอกันมาร่วมๆเวลานั้นด้วยนะครับ เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ เด็กๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ
ก็จริงๆแล้วผูกพันกับเพลงของคาราบาวมาตั้งแต่เด็กฟังร้องแล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวมาตลอดคือคือโตมาพูดได้เลยว่าโตมาด้วยเพลงของคาราบาว
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ ทำนาตากแดดทั้งวันจนตัวฉันนั้นมันดำปิดปี สำเนียงภาษา สมมติว่ามี สาวๆมานึกเห็นใจ
โอ้แบบ มีบุญมากที่ได้ ร่วมงานกับคาราบาวแล้วก็ไอแอดครับไม่คิดว่าคนอย่างเราที่ได้ฟังเพลงได้ได้ดูเขาในทีวีได้ร้องเพลงของเขา อีกยี่สิบปีต่อมาก็ได้ขึ้นเวทีร้องเพลง กับวงคาราบาวก็ รู้สึกตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหน อาจจะขึ้นไปสั่นแน่เลยครับ
พี่แอดเป็นสุดยอด นักร้องเพื่อชีวิตนะครับแล้วก็ได้วันนี้ได้มาประชิดตัวเลยได้ร้องเพลงคนละท่อนกับพี่แอดด้วยก็ภูมิใจมากครับ
ชีวิตครั้งหนึ่งเคยที่ขึ้นคอนเสิร์ตคาราบาวเต็มรูปแบบ โดยเรามันเป็นแขกเซอร์ไพรส์ต่างชาติมันไม่เคยเป็นปรากฏการณ์นี้มาก่อน
ดีใจครับกับวงคาราบาวครบรอบเบญจเพสแล้วนะครับส่วนตัวผมแล้วผมผมก็เป็นแฟนของพี่แอดนะครับแล้วก็วงคาราบาวทั้งวงตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ได้มาร่วมงานครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับได้ขึ้นเวทีกับพี่แอดวันนี้
ชักชวนคบหากันไป
ชักชวนคบหากันไป และอินโดจีนและไทย ใช่ไทยเชื้อสายสำคัญ
ก็อยากจะให้วงคาราบาวนะครับอยู่ มอบเสียงเพลงนะครับให้กับทุกๆคน นะครับที่ เป็นแฟนๆของคาราบาวนะครับ
อยากเห็นพี่แอดสักแปดสิบปีเก้าสิบปียืนถือไมค์ร้องเพลงอยู่ เออ พี่เขียวพี่เชลงเชลลี่แต่ยุคนั้นเขาจะเป็นหัวหัวงอกหมดแล้วนะฮะ คาราบาวหัวงอกผมว่าชุดนี้ก็น่าโอเคเหมือนกัน
ในเรื่องเพลงก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพลงแต่ละเพลงมันลึกซึ้งกินใจทุกเพลงอยู่แล้วคงจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับอยากให้ทีมงาน วงคาราบาวทั้งหมดนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับเป็นห่วงนะครับ
ก็ฝากถึงแฟนเพลงคาราบาวทุกท่านนะครับว่าขอบคุณมากที่ผ่านมาทั้งหมดที่ อุดหนุนพวกเรานะครับแล้วก็ซึมซาบกับบทเพลงที่พวกเรา พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด
พวกเราจะพยายามทำงานที่มีคุณภาพออกมานะครับ
ก็อยากฝาก ผลงานไว้ตลอดไปนะครับผมเองก็ ก็พยายามที่จะเขียนเพลงใหม่ออกมาให้มันดีๆเรื่อยๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับผลงานคาราบาวที่มีค่าครับ ครับ
มารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาวมารวมกันร้องบรรเลงมารวมกันร้องบรรเลงร้องบรรเลงมนต์เพลงคาราบาว